อ่า ไม่ทราบว่าติดต่ออะไรคะ
เอ่อมาขึ้นทะเบียนคนว่างงานครับ
อ๋อ ไม่ทราบว่ารู้จักโลโก้นี้ไหมคะ
ไม่รู้จักครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องจะอธิบายให้ฟังค่ะ
ความหมายเทพดีสามองค์ เทพดีองค์กลาง พระหัตถ์ซ้ายถือพระขรรค์ พระหัตถ์ขวาประสาทพร ซึ่งมีหน้าที่รักษาความเป็นธรรม ซึ่งเปรียบเสมือนรัฐบาลที่ทำหน้าที่รักษาความเป็นธรรม และอำนวยประโยชน์สุขให้แก่ประชาชน ซึ่งมีกฎหมายเป็นเครื่องมือนั่นเองค่ะ เทพดีผู้อยู่เบื้องซ้าย พระหัตถ์ขวา ถือผึ่ง พระหัตถ์ซ้าย ถือดิ่ง ซึ่งหมายถึงลูกจ้างนั่นเองค่ะ
Okay.
เทพดีผู้อยู่เบื้องขวา พระหัตถ์ขวาถือม้วนสารา ซึ่งหมายถึงนายจ้างค่ะสามองค์เหาะลอยเหนือไร้เมฆในวงกลมเดียวกัน ซึ่งหมายถึงความร่วมความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกัน เพื่อความเจริญก้าวหน้าในกิจการ อันมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลของชาติ เฮ้
คนต้องการหางาน นายจ้างต้องการหาคน ติดต่อสำนักงานจัดหางานจังหวัดลำพูน บริการด้วยใจเพื่อคนไทยมีงานทำ